สวัสดีจ้า ตอนนี้พี่หวานอยู่ที่วัดพระธาตุเรณู อำเภอเรณูนคร จังหวัดนครพนม เป็นพระธาตุประจำวันเกิดของคนที่เกิดในวันจันทร์นะ ภายในก็จะบรรจุพระไตรปิฎก พระพุทธรูปทองคำ พระพุทธรูปเงิน และเครื่องต่างๆของเจ้าพญาของเจ้าเมืองสมัยก่อนเก็บเอาไว้ เชื่อกันว่าใครที่เกิดในวันจันทร์ มักจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ หากได้มากราบไหว้จะมีรูปงามผ่องใส ตรงกับลักษณะของเทพประจำวันจันทร์นะ แต่หากใครที่ไม่ได้เกิดในวันจันทร์ อยากจะมีผิวหน้าผ่องใสเป็นที่รักใคร่ ก็มากราบขอพรสักการะได้ด้วยเช่นเดียวกัน เนาะ เพราะฉะนั้น มาตามพี่หวานมาเลยทั้งคนที่เกิดในวันจันทร์และไม่ใช่วันจันทร์ เราจะมากราบสักการะขอพรพระธาตุเรณูไปพร้อมๆกันนะจ๊ะ ตั้งใจนะมาขอพร ขอเสริมเสน่ห์ ขอบารมีให้มีเสน่ห์ มีผู้คนรักใคร่ ใครเห็นใครก็เอ็นดูนะจ๊ะ สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุริมายะ ทิสายะ เรณูนะคะรัสมิง สะปะริสายะ อินทะเถ เรนะ จะสังฆะเถระนะ จะถาปิตัง เจติยัง สิระสานะมามิ อิมินา ปุญญกัมเมนะ สะทาโสถี ภวันตุเม ทักขินายะ ทิสายะ เรณูนะคะรัสมิง สะปะริสายะ อินทะเถเรนะ จะสังฆะ เน นะ จะถาปิตัง เจติยังสิระสานะมามิ อิมินา ปุญญกัมเมนะ สะทาโสถี ภวันตุเม ปัจฉิมายะ ทิสายะ เรณูนะคะรัสมิง สะปะริสายะ อินทะ เถเรนะ จะสังฆะเถเรนะ จะถาปิตัง เจติยัง สิระสานะมามิ อิมินา ปุญญกัมเมนะ สะทาโสถี ภวันตุเม อุตตรายะ ทิสายะ เรณูนะคะรัสมิง สะปะริสายะ อินทะเถเรนะ จะสังฆะเถเรนะ จะถาปิตัง เจติยัง สิระสานะมามิ อิมินาปุญญกัมเมนะ สะทาโสถี ภวันตุเม สา